ก็สวัสดีทักทายทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูนี่ฮะแผ่นรองเมาส์นะครับของ Logitech รุ่น จี หกสี่ศูนย์ ผมก็คิดอยู่นานนะครับว่าจะซื้อมันดีไหมนะครับ เพราะว่าราคามันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับผมแผ่นรองเมาส์ตัวเนี้ยแผ่นเนี้ยนะฮะราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ก็อย่างว่านะฮะ Logitech ก็เห็นพวกโปรพี่ก็ใช้กันผมก็เลยอยากลองใช้ดูบ้าง ก็เป็นแผ่นรองเมาส์ที่แพงที่สุดในชีวิตผมก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าแผ่นเก่าของผมเนี่ยก็เป็นแค่ตัวนี้ รุ่นนี้ยี่ห้อก็นะโบ แผ่นตัวนี้ประมาณ เก้าสิบห้า บาท ซึ่งราคาแตกต่างจากตัวนี้แบบหลายเท่าตัวมาก เอาเป็นว่าเรามาแกะดูดีกว่า เอาจริงแล้วผมก็แกะลองไปแล้วแหละครับ มันจะมีนี่ฮะตัวนี้นะครับ คือสิ่งที่ผมชอบมากในแพ็กเกจจิ้งตัวนี้นะครับ มันอยู่ใต้กล่องเนี่ยมันจะแปะอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นเหมือนกับแผ่นทดลองให้เราได้แบบเออลองจับดูนะครับว่ามันน่าสัมผัสเป็นยังไงนะครับ เพราะผมเห็นแบบหลายหลายแบรนด์อะที่มันแบบเออมันไม่มีตัวอย่างให้จับอะไรเงี้ย ในกล่องมีกล่องแต่ว่าไม่สามารถแกะได้เพราะอาจจะเป็นแบบเป็นพลาสติกแบบเนี้ยที่เราไม่สามารถแกะดูได้นะครับ แต่ของ Logitech รุ่นเนี้ยมันมีตรงนี้อยู่ตรงตูดนะครับ ถ้าใครไปหาดูที่ร้าน JIB เนี่ยก็ลองพลิกดูที่ตูดมันนะครับ มันจะมีแบบเออตัวอย่างให้เราได้ลองจับดูว่าเออสัมผัสมันเป็นยังไงนะครับเป็นว่ากล่องภายนอกก็ประมาณนี้เป็นกระบอกนะครับประมาณเฮ้ยไม่ใช่ นะครับเนี่ยทรงเขาเรียกว่าอะไรหกเหลี่ยม เอาเป็นว่าเรามาดูแผ่นด้านในกันดีกว่า เอาจริงแล้วผมก็เปิดแล้วแหละ แต่ว่าก็อยากไม่ดูไม่เปิดก็เนี่ยตัดตัดตัดแล้วก็เอากระบอกนี้ออกมานะครับ แผ่นข้างในเนี่ยเขาก็จะม้วนมาแบบนี้เลยนี่ครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่เอ่อเป็นใบอะไรก็ไม่รู้โง่ๆใบหนึ่งภาษาอังกฤษกับภาษาจีนก็ทิ้งไปนะครับ กล่องก็ไม่มีอะไรแล้วก็เอาไปสำคัญคือสิ่งที่จะให้ทุกคนดูก็คือตัวนี้นี่คือไม่ใช่ด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อพื้นยางที่มีร่องๆร่องๆอยู่นะครับ เพื่อเอาไว้กันแบบกันลื่นไม่ให้แผ่นเนี่ยขยับ แผ่นตัวเนี้ยราคา แปดร้อยห้าสิบ เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เล่นเอ่อเกมแนว FPS เนี่ยก็คือดูถ้าเทียบกับหน้าผมเนี่ยก็คือแบบมันใหญ่มาก เอาเป็นว่าถ้าใช้แผ่นรองเมาส์ก็จะมัน ก็เดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่า ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็เป็นผ้าแบบ เขาเรียกว่าผ้าอะไรอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีรอยปิเปิด แต่ว่าในอนาคตผมว่ามันก็อาจจะเปิดได้นะครับไอ้ตรงเนี้ยที่เขาแบบไม่ได้เย็บนะครับเหมือนแค่ติดกาวนะครับ ส่วนตัวเนี้ยถ้าตัวเย็บเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวเย็บผมว่า เย็บมันอะเย็บอะดีกว่า แต่ว่ามันก็อาจจะดูแบบเกะกะนิดนึง แต่ถ้ามาอย่างเงี้ย ตรงๆเลยไม่ได้เย็บอะไรเลย อนาคตเนี่ยมันก็อาจจะแผ่น ผ้าสีสีดำๆเนี่ยก็อาจจะหลุดจาก แผ่นยางสีน้ำเงินได้นะครับ ที่เขาไม่ได้เย็บมา ส่วนตัวนี้เต็มๆก็มีแค่โลโก้แค่นี้ครับ Logitech ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็สีดำหมดเลย เราจะมาดูว่าเวลาเราไปวาง ที่โต๊ะของเราเนี่ย มันจะขนาดประมาณไหนนะครับ ไปดูกัน นี่ครับทุกคน ก็ไอตัวนี้คือเป็นแผ่นรองเมาส์ตัวเก่าของผมนะครับ รุ่นนโบนะครับ แผ่นละ เก้าสิบห้า บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าทำใช้มือ ผมรู้สึกว่าถ้าแบบเวลาเล่น พับ จี อะครับ บางทีมันมันสะบัดหลุดออกไปอะมันหลุดไปนิดนึง หรือว่าไงเนี่ย มันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มันเล็กไปสำหรับเกมแนว FPS นะครับ ผมก็รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วที่บอกว่าการเย็บของมันดีก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะ ติดขอบนะครับเนี่ย มันจะแบบเลื่อนไปปุ๊บ มันจะจะจะคึกคักคึกคักคึกคักเงี้ย มันก็ทำให้รู้สึกหงุดหงิดนิดนึง เราก็ไม่ใช้มันละ ก็เปลี่ยนดีกว่า ถ้าใครดูคลิปนี้นะสนใจแผ่นตัวนี้นะครับ ก็ว่าผมผมให้แล้วกันให้ฟรีนะครับ แต่ว่าจะคุ้มค่าส่งหรือเปล่าเท่านั้นนะครับผม ก็ไม่ใช้มาแล้วนะครับ พระเอกของเรานี่มันอยู่ตรงนี้ครับ ทุกคน อื้อหือ ดูสิ แผ่นมันใหญ่มากครับ ดู อันนี้คือขอบโต๊ะผมนะ อ่า ดูขอบโต๊ะผม ดูดิ มันกินเข้ามาอีกตั้งเยอะเลยอ่ะ ผมก็ต้องขออนุญาตจับแป๊บนึง เมาส์ อ่า ตัวนี้ แล้วก็แป้น อ่า ดู เนี่ย ทุกคนดูครับ คือมันกินพื้นที่ของผมอะเกินครึ่งโต๊ะอีกนะครับ ลองมาดูกับอันเทียบกับอันเก่า แผ่นละ เก้าสิบห้า บาท ก็คือว่าต่างกันนะครับ นี่แผ่นละ เก้าสิบห้า ในแผ่นละ แปดร้อยห้าสิบ เหลือเนี่ยคือแผ่นนิดเดียวเลย เหลือนิดเดียวแผ่นนิดเดียวเอง คือพอผมได้มาเนี่ย ทุกอย่างสเปซมันมากขึ้นนะครับ การลากเมาส์ การสะบัดเมาส์อะไรเนี่ย มันก็ค่อนข้างทำได้ง่ายนะครับ สรุปก็คือว่าการลากเมาส์เนี่ย ผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกแตกต่างหรือเปล่านะครับ แต่ของผมเนี่ยรู้สึกว่าพอใช้ภาพของตัวเนี้ยมันรู้สึกว่ามันมันลื่นขึ้นนะครับ ดูไม่มีแบบตะกุกตะกักเลยแบบ smooth นะครับ ว่าง่ายๆคือ smooth ส่วนตัวอันเก่าของผมเนี่ยก็คือไอ้ตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยพอมาลองใช้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันเหมือนกับดูหนักๆหนืดๆนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ถ้าแอดไว้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ แต่ถ้า JIB เนี่ยผมซื้อมาก็คือ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้ครับ ผมแนะนำว่าคุ้มนะครับสำหรับ pro player แบบเริ่มต้นนะ หรือว่าคนที่อยากจะได้แผ่นรองเมาส์ที่แบบไม่ต้องเต็มถึงแป้นเนี่ย แค่นี้พอแล้วก็แบบดูเท่ๆ cool pro player ก็ใช้กันนะครับ ผมก็เลยชอบมากนะครับผม ส่วนราคาต่ำกว่านี้ก็มีนะฮะ ช่วงประมาณ ห้าร้อย บาทเนี่ย ห้าร้อย หกร้อย อะไรเนี่ย ก็จะมีพวก อืม อาจจะเป็น Corsair ใช่ป่ะครับ ไม่ก็ HyperX นะครับ ของแบรนด์นี้น่าจะราคาต่ำกว่าของ Logitech ตัวนี้นะครับ แต่ก็ต้องไปดูรุ่นด้วยนะครับว่ามันรุ่นที่ผมไปดูเนี่ยกับรุ่นที่ทุกคนไปเห็นเนี่ยมันราคาเท่าไหร่อาจจะต่างกันนะครับผม ก็ เป็นไงบ้างครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ารีวิวอะก็อยากจะเอามาให้ทุกคนได้ดูว่าเออแผ่นรองเมาส์แผ่นละ แปดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราควรซื้อมันไหมถามว่าควรซื้อไหมก็เอาจริงๆก็อาจจะไม่ต้องราคาสูงขนาดนี้ก็ได้นะครับผมแค่รู้สึกว่าอยากลองใช้ดูว่าราคาแพงๆอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นยังไงนะครับแต่ความรู้สึกผมก็โอเคมันก็สมกับราคานะครับของแพงก็อาจจะดีหน่อยของราคาถูกๆมันก็ตามคุณภาพตามราคาของมันเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วผมว่าถ้าเป็นระดับ pro player เบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทโอเคแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องแปดร้อยก็ได้นะครับหรืออยู่ที่ความชอบปัจจัยใครเยอะก็แล้วแต่นะครับหรือจะซื้อแผ่นเป็นพันของเอ่อโซวี่อะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับผมก็สะดวกเท่านี้ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้หรือไม่ก็ชอบในอะไรในตัวผมอะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะตอนนี้ก็สองร้อยซับแล้วผมก็พยายามจะก็เหมือนกับมีอะไรผมก็เอามาให้ทุกคนดูนะครับไม่ใช่ว่ารีวิวแต่ก็เอามาบอกความรู้สึกให้ทุกคนได้รู้ก่อนที่จะไปซื้อจริงๆเพื่อเราจะอาจเป็นตัวเลือกอีกสักหนึ่งตัวเลือกที่เราเลือกดูก่อนแล้วเราค่อยไปซื้อประมาณนั้นยังไงก็ฝากด้วยกับช่องเล็กตัวนี้นะครับก็ฝากไฮไลท์ พับ จี นะครับไปดูเขาที่ลิงก์ตัวบนนี้เลยตัว ไอ เนี่ยฮะแล้วก็เป็นเพจนะครับ Fan Page ก็มีชื่อว่าพัญญราชชื่อเหมือนกับช่อง YouTube เลยแล้วก็ TikTok ก็ฝากด้วยนะครับผมตาม description ข้างล่างนี้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ